ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็เมนูมื้อค่ำของเราก็แกงหน่อไม้นะคะ FC นี่ตั้งหม้อไว้แล้ว หม้อมันกดอยู่บ่
ก็แล้วที่เขาเท
หม้อกดแล้วนะคะ FC
เกลือทำไมไม่ใส่ใช่ไหม ย่าลืมใส่เกลือค่ะ ไม่ใส่
เกลือเราอยู่ไหน
ไม่รู้
เกลือไปไหน
เอ้า ก็คุณแม่อะไรใส่
นี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ FC หน่อไม้ที่จะหาวันนี้
แบ่งให้ยายด้วย
เดี๋ยวมันก็กด
แม่กลัวมันแห้งเหรอ
ไม่กลัว ตั้งไว้ มันก็เดือด เอาแบตเตอรี่ให้แม่หน่อย
อะไรเหรอ
แบต
แบตเตอรี่อะไรเหรอคะ
หม้อแบต
แบตเตอรี่ กดค้างนะ
มาค่ะ FC มาแกงหน่อไม้นะคะ FC เราก็สวนยานางก็จะตำใส่ข้าวเบือนะคะ FC เรามาดู มาตำยานางเนาะ FC นี่ ตำเอาแบบนี้นะ ยานางก็จะตำเอานะคะ FC ตำแหลกแล้วก็เราก็จะใส่พริกนะคะ FC เนาะ ใส่พริก
ขอตำ หนูขอตำ ตำต่อแม่ได้ไหมคะ ไม่ แม่ทำอันนี้เสร็จอะได้ไหม
ชอบผักนี่ ชอบเป็นไหม
หนูว่าจะตำมะม่วง
ค่ำแล้วใครจะกินตำส้ม ค่ำแล้วไปกินข้าวอาบน้ำนอน
ก็หนูอุตส่าห์เลือกมะม่วงแล้ว มันเสียแล้วจ้า
เดี๋ยวเด็กจะอมให้แม่หน่อย
แล้ว
นี่ไงแบบ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
มีมีดให้หนูไหม เอากรรไกรก็ได้
ข้างหลังเนี่ย
แล้วมีของใส่ให้หนูไหม มีใส่ให้หนูไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่ใช่นะ
นั่นไงถุง ก็ถุงเลยเนี่ย เก็บไว้อยู่
หนูไม่ได้อยากได้ที่ไหน
ยายนางเราก็จะตำเอาอย่างเดียว ไม่มีนะคะ FC เราไม่มีเครื่องปั่น เราก็ตำเอา
หรือขยี้เอาก็ได้
ไม่ขยี้ ไม่ยี้ ตำเอานี่แหละ เราไม่มีเครื่องปั่น เราก็ตำเอา เวลาเราทำกับข้าว เวลาปั่นข้าวคั่ว พริกคั่ว เราก็ตำเอาอย่างเดียว เราก็จะตำเอาแบบนี้ เขาบอกว่าทำไมไม่ปั่นเอา เราไม่ปั่น เพราะว่าเราไม่มีเครื่องปั่นเนาะ เราก็จะตำแบบนี้ FC ตำเอาแบบนี้ก็ละเอียดเหมือนกัน แต่ว่ามันเมื่อยแขนนะคะ FC นี่นะคะ FC ละเอียดมากนะ แล้วเราก็เอาน้ำมาใส่นิดนึง นี่นะคะ FC ยานางที่เราตำเสร็จแล้วเนาะ เราก็ใส่น้ำ มันจะได้สีเขียวๆ มันจะได้ไม่แหล่ ส่วนมาดูหม้อหน่อไม้เนาะ โอ้ หม้อหน่อไม้นี่ผุดดุเดือดมากเนาะ นี่น้ำก็จะแห้งแล้ว นี่เราก็แกงได้แล้วเนาะ เราต้มแล้ว ทีนี้เราก็จะแกงนะคะ FC ใส่เครื่องเลย เดี๋ยวรอน้องก้อยไปเก็บชะอมก่อน รอน้องก้อยเก็บชะอมมาก่อน นี่นะคะ FC หม้อฟดดุเดือดมาก เสร็จมาแล้วเหรอหนู โอ้
แต่หนูไม่ได้จับเลยนะ หนูยัดใส่เลย
เหรอ ได้เยอะไหม นี่ชะอมเจ้าก้อยเก็บมา โอ้ สวยมากนะคะ FC
เอาลงเลยไหมคะ
ยัง นี่นะคะ FC แกงหน่อไม้ของเรา น่ากินมาก นี่ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ชะอม ก็เสร็จแล้วนะคะ FC นี่ นี่นะคะ FC แกงหน่อไม้
กินจัง
เสร็จแล้ว ฟดดุเดือดมากนะคะ FC เปิดหรือปิดโน่
แม่ แม่เปิดไปเรื่อยๆ ได้นะ
เปิดหรือปิด
บุ้ง บุ้งก็เปิดนี่ บุ้งก็ปิดนี่
ปิดแล้ว ปิดแล้ว เอาเถอะก็
ว้าว ช่วยได้แล้ว
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ